ทางด้านนักร้องสาวเยจีนะคะ อดีตสมาชิกสาวแห่งวง Fiestar ค่ะ ก็ได้ประกาศยกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ไปแล้วนะคะ โดยล่าสุดทาง วาย จี Star Entertainment ได้ประกาศว่าคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม Yeji and Oski Live and Talk Event ซึ่งตามกำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ได้ถูกยกเลิกไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงโซลนะคะ ที่ในตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นอยู่ในระดับที่ สี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแพร่ระบาดที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดแล้ว และเพื่อความปลอดภัยของศิลปินและทีมงาน ทางผู้จัดมีความจำเป็นต้องยกเลิกการจัดคอนเสิร์ต ซึ่งทางผู้จัดนะคะ ก็ขอให้แฟนๆนั้นเข้าใจถึงสถานการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นด้วย โดยผู้ที่ซื้อบัตรสำหรับชมคอนเสิร์ตไปแล้วนะคะ สามารถรับเงินคืนได้เต็มจำนวน ส่วนในอนาคตถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นดีขึ้นมากพอแล้ว ก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตของเยจีให้แฟนๆได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ อืมต้องบอกว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าส่งผลอย่างมากเลยต่อวงการบันเทิงเพลง K-ป๊อป นะคะ มีหลายคนเลยนะที่ติดเชื้อนะพี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆจากวง
อืม ใช่
Treasure นะคะ เอทีส ด้วย แล้วตอนนี้เห็นเขาบอกว่าลามไปจนถึงวงการซีรีส์แล้วด้วยนะคะ
อืม อื้อฮือ
ก็ต้องมาดูกันว่ารายต่อๆไปจะมีใครนะคะ
อืม ก็ภาวนาขออย่าให้มีใครที่ต้องติดโควิด หรือว่าอาการหนักจากโควิดอีกเลยนะครับ เพราะว่า โอ้โฮโรคนี้เนี่ยมัน
อืม
<tsk> ร้ายจริง ๆ เนาะ
ใช่แล้วนะคะ รุนแรงด้วยหากว่าติดเชื้อแล้วมีอาการนะคะ
อืม